สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับภารกิจ มาให้ตามหาวัดร้างแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ที่ห่างไกล ที่นี่บรรยากาศดูเงียบมาก แสงไฟมีอยู่เพียงน้อยนิด ทางขวา เหมือนจะเป็นตึกโบราณ ช่างเงียบซะเหลือเกิน ว้าว ข้างหน้าดูเหมือนจะมีตลาด ผมจะลองเข้าไปถามทางดู เดี๋ยวผมจะลองถามพี่ๆเขาดูนะครับ ว่าวัดร้างไปทางไหน วัดร้างไปทางไหนครับ เขาไม่ตอบผมเลยครับ ไม่เป็นไร ถามคนอื่น ขอโทษนะครับ วัดร้างไปทางไหนเลยครับ แปลกแฮะ ถามไปใครก็ไม่ตอบ ขอโทษนะครับ วัดร้างไปทางไหนเลยครับ เจอทางแยก เลี้ยวซ้าย ไปถามสัปเหร่อดู ขอบคุณมากครับ ไป เดี๋ยวเราจะรีบไปกันเลยนะฮะ ผมจะรีบขึ้นรถทันทีทันใด ไปกันเลย สองข้างทางด้านหน้าเหมือนจะเป็นทุ่งนา โอ้โห แสงไฟก็ไม่มี มีแต่ไฟที่รถเรานี่แหละ โอ้โห มืดไปหมด อย่างกับฉากในหนังผี เฮ้ย อะไร ใคร ไม่ใช่ละ ไปดีกว่า บรรยากาศเริ่มแปลกๆแล้วนะฮะ น่ากลัวเนี่ย ใครมายืนเลยตรงทุ่งนา เจอแยกเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย แล้วเราจะหาสัปเหร่อที่ไหน เอ้ย โอ้โห ทางขวา ดูสารชัด เฮ้ย นี่ไง เราได้เจอสัปเหร่อที่นั่น โอ้โห อยู่ที่เมน เราจะไปยังไงเนี่ย ผมว่าเราต้องหาที่จอดก่อนละ โอ้โห หาที่จอดก่อน อ๋อ นั่นไง เขาอยู่ข้างบน ขอโทษนะครับ วัดร้างไปทางไหนหรือครับ วัดร้างเหรอ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ วัดร้างน่ะ อยู่หลังสุสานนี่แหละ แต่ว่าเอ็งจะต้องไปหยิบที่เปิดประตูที่บ้านหลังนั้นมาด้วย ข้าวานหยิบฟืนและดอกไม้มาด้วยนะ ขอบคุณมากครับ โอ้โห เราต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้อะเนาะ เปิดประตู อยากย่ายเต็มไปหมด กล่องไหนก็ไม่รู้นะ ผมเปิดสุ่มเลยนะฮะ เปิดไป ไม่เจอ บอกให้หยิบฟืนด้วยนะ หยิบฟืน หยิบปุ่ม อ่ะ เจอปุ่มแล้ว เจอฟืน เฮ้ย เอ๊ะ ดูกล่องอื่นก่อน เอากล่องนั้นแหละ มีอยู่กล่องเดียว นี่แหละมั้งฟืน มีฟืน มีอะไรบ้าง มีไม้ มีดอกไม้ ดอกไม้ด้วย ดอกไม้ด้วย โอเค ไปกันเลย มาแล้วล่ะ เปิดเตา เอาฟืนและดอกไม้ใส่ลงไป ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ ข้าจะบอกเจ้าอย่างหนึ่งว่า เจ้าจะต้องไปหาขวาน แล้วก็ปุ่มที่เปิดประตู เพื่อหาประตูทางเข้าสู่วัดร้าง ซึ่งมันเป็นประตูที่เก่ามาก ไม่มีใครไปทางนั้นหลายปีแล้ว ขอบใจเจ้ามากเลยนะ ขอให้โชคดี ผมดีใจมากเลยนะ ผมจะได้ไปสำรวจวัดร้างแล้วนะฮะ โอ้โห แล้วบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะ เมื่อกี้ผมทำภารกิจให้กับคุณลุงสัปเหร่อนะ โอ้โห เมื่อกี้ มา ถึงละ ประตูทางเข้า แล้วทางนี้ก็ตันนะ ทางนี้ก็น่าสำรวจแฮะ ไม่เอาดีกว่า ทางนี้เขาปิด งั้นเราจะไม่ไปยุ่งดีกว่า เราต้องเข้าประตูนี้แน่นอนนะ เพราะมีประตูเดียว นี่แหละทางเข้าที่เราจะได้เข้ากันแล้ว โอ้โห บรรยากาศ แล้วลุงก็ได้บอกให้เราเนี่ยไปที่ด้านหลัง ซึ่งจะมีบ้านอยู่ เป็นห้องเก็บของอะไรประมาณเนี้ย เลยต้องไปหาของอีก แล้วตอนกลางคืน อันนี้ก็มืดซะเหลือเกิน บรรยากาศน่ากลัวเนี่ย แล้วเราเดินมาได้ยังไงเนี่ย รู้สึกเหมือนวังเวงวังเวง เหมือนจะมีใครจ้องมอง เดินต่อดีกว่านะผมว่าไม่ต้องไปสนใจ เฮ้ย ไม่มีใครหรอก ไม่ต้องสนใจแล้ว ทางนี้ก็มืด โอ้โหเป็นป่า น่ากลัวเนี่ย ผมเดินตรงนี้ดีกว่า เห็นแสงจันทร์ลางๆ ค่อยๆเดินนะครับ โอ้โห เสียงอะไรแปลกๆแต่อย่าไปทักเชียว ค่อยๆเดินไป เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร เดินไปชิวๆ เฮ้ย ไม่น่ามีอะไรนะ เดินทางต่อไป เฮ้ยโอ้โห ไม่ใช่แล้ววิ่งเลยครับโอ้โหวิ่งวิ่ง ผมไม่คิดว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้นะ วิ่งอย่างเดียวฮะ โอ้โหวิ่ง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  โอ้โหน่ากลัวนะ เราจะต้องหาบ้านหลังนั้นให้เจอ โอ้โหเหนื่อย เดินมา โอ้โหถึงยังเนี่ย น่าจะใกล้ถึงแล้วนะผมเหมือนจะเห็นบ้านหลังหนึ่งแล้ว นั่นไงเราเจอบ้านแล้ว ดีใจมากๆผมเจอบ้านแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ เฮ้ยเขาทำอะไรกันนะ เข้าไปดูหน่อย โอ้โห ชัดละ วิ่งสิครับรออะไรครับวิ่ง โอ้โหเจออีก วิ่งอย่างเดียว ไม่อยู่แล้ว ผมต้องวิ่งกลับแล้วฮะ ผมต้องวิ่งกลับไปแล้ว รีบเปิดประตู ประตูเปิดยากจัง ประตูรีบเปิดประตูแล้ว รีบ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 โอ้ยเหนื่อยแล้วรีบรีบรีบแล้ว โอ้ยว่าวันนี้เราไม่ได้สำรวจแล้วล่ะ เราคงต้องสำรวจพรุ่งนี้ทำยังไงดีเนี่ย โอ้ยรีบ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 เหมือนอากาศร้อน ไม่ไหวไม่ไหว ลุงคุณลุง ผมขอนอนพักที่นี่หนึ่งคืนได้ไหมครับ ที่นี่มีผีไหมลุง มันจะมีผีได้ยังไง เองตาฝาดไปแล้วล่ะ เองจะนอนพักก็เรื่องของเองเลยล่ะ ไม่ต้องมาห่วงข้าหรอก ขอบคุณมากครับลุง โอ้ยบรรยากาศน่ากลัวสุดๆ นอนค้างตั้งหนึ่งคืนนี่ว่า โอ้โห น่ากลัวจริงๆ ไม่ไหว นอนเลย พรุ่งนี้ค่อยไปใหม่ นอนก่อน โอ้โห เหนื่อยจริงๆวันนี้ โอ้ เช้าแล้ว สว่างเลยทีนี้ ในเวลาสำรวจวัดแล้ว ไปเลย ไปดีกว่า ตอนเช้าที่นี่ก็บรรยากาศดีเหมือนกัน ดูสวยงามอีกแบบ กลางคืนก็หลอนเอาเรื่องนะฮะ โอ้โห มีความสวยงามมาก ยามเช้า ไปดีกว่า เปิดประตู เย้ เราต้องไปที่เดิมนะครับ เราต้องไปที่เดิมให้ได้ มันเลยต้องไม่มีอะไรแล้ว นี่กลางวันแล้ว ถึงสักที โอ้โห เดินตั้งนาน เฮ้ย เช้านี้โล่งเลย เมื่อคืนไม่เบา เฮ้ย เจออะไรบ้าง มีขวาน มีปุ่ม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หยิบขวานมาด้วย นี่แหละ โอเค ทีนี้เราก็ต้องตามหาประตูให้ได้ ลองเดินหาประตูดู น่าอยู่โซนนี้ เดินยังไม่เจอประตูเลย โอ้โห ที่นี่กว้างใหญ่ไพศาล นั่นไง ใช่แน่นอน เราจะต้องเคลียร์ไม้ตรงนี้ก่อน เคลียร์ เคลียร์เสร็จแล้วก็จะวางปุ่ม โอเค เปิดประตู โอเค เราทำทางออกด้วยดีกว่า นี่มีทางออก โอ้โห แล้วเส้นทางนี่คือเก่าจริงๆนะ รกไปหมด อึ้งไปเลยฮะ โอ้โห มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ขวางทางไปหมด เราต้องเดินเข้าไปสำรวจ รู้สึกว่าจะมีเส้นทางอยู่นะ ดูเป็นดินๆแบบนี้ เราต้องลองเดินตามเส้นทางนี้ไป มืดไปหมดเลยทีนี้ เดินถือไปหน่อย ต้องเดินถือแล้ว ถือตะเกียงเลย โอเค นี่ขนาดกลางวันนะ เรามากลางคืนไม่หลงนะเนี่ย โอ้โห รกไปหมด เส้นทางนี้คงจะโบราณจริงๆ โอ้โห สับสนละ ไปทางไหนดี อะไรถึงยังก็ไม่รู้ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นแต่ต้นไม้ แล้วก็เห็นแต่หญ้า โอ้โห ซับซ้อนมาก ถึงยังเนี่ย ยังไม่ถึงอีก เฮ้ย เหมือนผมเห็นอะไรไกลๆแล้ว เราน่าจะมาถูกทางแล้ว นี่ไง เราเจอแล้ว วัดร้างที่เราตามหา โอ้โห อลังการมากครับ ดูจากประตูแล้วก็น่าจะเก่าเลยนะฮะ โอ้โห เถาวัลย์ขึ้น เจดีย์ก็เหมือนกัน มีเจดีย์ด้วย ว้าว นี่เรามาสำรวจ โอ้โห เป็นอะไรที่สวยสดงดงามอลังการนะ ว้าว มีเศษอิฐเศษอะไรเต็มไปหมดเลยอะ เราต้องสำรวจรอบๆก่อนนะ โอเค ว้าว อันนี้มีต้นไม้ขึ้นตรงเจดีย์ด้วย ว้าว เราต้องลองเดินเข้าไปแล้ว อันนี้ประตู ว้าว มีใบเสมาด้วย โอ้โห เสมาหินทรายแดง อันนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ บางอันก็พังไปบ้าง โห นี่เป็นแบบ เหมือนเป็นทรงแบบอยุธยาเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนเลย ที่ผนังมีรอยแตกด้วยนะครับ เป็นแผ่นอิฐเลยนะฮะโอ้นี่ก็ไม้สีมา รอบๆกำแพงแก้วนี่รู้สึกว่าจะพังไปเยอะนะครับ โหหน้าบันนะฝั่งนี้ไม่ค่อยเหลืออะไรละ ยังไม่สมบูรณ์เท่ากับด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ประตู ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ แต่กำแพงก็ไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ ตรงใบเสมาตรงนี้หายไปอ่ะ เราเดินรอบๆดูนะฮะ เศษอิฐกระจายเต็มทั่วเลย แต่หลังคา ตัวของโบสถ์นี่ก็เริ่มนะฮะมีการทรุดนะเริ่มมีการถล่มด้วยนะฮะ สังเกตจากโหย มีกระเบื้องหล่นมาเต็มเลยฮะ เข้าเลยฮะ ไม่ต้องรอแล้ว ข้างบนนะครับมีเป็นพระพุทธรูปนะครับแบบโบราณโบราณหน่อย โอ้โหนี่คืออะไรดาวเพดาน จิตรกรรมก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้ว โอ้โห อันนี้เพดานทะลุนะฮะ เห็นแสงเลยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะเครื่องถ้วยลายครามเหรอ ช่องนี้ไม่มี อาจจะเป็นถ้วยกระเบื้องเคลือบหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นช่องอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ข้างหลังจิตรกรรม ไม่เบานะตรงนี้ตันแล้วอ่ะ โอ้โห อลังการนะครับ นี่ถ้าสมบูรณ์จะขนาดไหนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระพุทธรูป มีหลายองค์เลย โอ้โห ตรงนี้ก็น่าจะเป็น นะครับเป็นจิตรกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ นี่ก็มีพระพุทธรูป มีหลายองค์นะครับ นี่เหมือนจะเป็นซุ้มอะไรสักอย่าง โอ้หลังคาตรงนั้นก็นะฮะพังลงมาเนาะ นะครับ โอ้เห็นโครงสร้างด้านในด้วยนะ ผมว่าเราต้องเตรียมเดินทางกลับบ้านแล้วดีกว่า เพราะว่าภารกิจเราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ชมอีกสักแป๊บ บรรยากาศก็ ไม่ใช่เล่นนะครับไปดีกว่านะฮะ เราจะรีบเดินทาง กลับบ้าน ภารกิจเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นะครับ โอ้โหป่าจะกลับถูกไหมเนี่ย เดินทางลำบากเหมือนกันนะครับถ้าจะมานะฮะ โอ้โห บุกป่าฝ่าดง เดินทางไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงประตู เดินไปเรื่อย โอ้โหโอ้โห ต้นหญ้านะฮะโดนหน้าหมดแล้ว เดินไปจะถึงประตูแล้ว โอ้โหต้องมา บุกฝ่าดงตรงนี้อีก เปิดประตู เปิดประตูเร็ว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  เอ้าประตูปิดใส่หน้า ไปเดินทางกลับแล้ว บรรยากาศตอนกลางวันก็อีกแนวหนึ่งนะฮะ กลางคืนนี่คือคนละเรื่องนะครับ ไปเตรียมเปิดประตู เปิดประตู เปิดใหม่เปิดใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมบรรยากาศเช้านี้มันเงียบๆแปลกๆ เฮ้ย คุณลุงหายไปไหน รู้สึกแปลกๆอะ เดี๋ยวลองสำรวจที่นี่ดูก่อนดีกว่า ว่ากลางคืนหลอนเกินไป โหนี่เป็นอะไรอ่ะเป็นต้นไม้ใหญ่ โหมีศาลด้วยอ่ะ กลางคืนไม่ได้มาสำรวจนะฮะ ว้าวน่าจะเป็นต้นไทรหรือเปล่า รู้สึกว่ากลางคืนตอนนี้จะสว่างสว่าง ตรงนี้เหมือนไม่มีอะไรเลย ไหนเราเดินดูข้างบนนี่ เฮ้ย คุณลุงหายไปแล้วอ่ะ หายไปไหน หรือว่า เขาไปไหนก็ไม่รู้นะ บรรยากาศดูเงียบๆหรือว่าคุณลุงอยู่ในบ้านเอ้าก็ไม่มีนี่ อ้าว แปลกๆแล้ว ผมว่าแปลกๆนะ ตรงนี้เหมือนเคยมีรถจอดอยู่ หรือว่าขับรถออกไปด้านนอก รถก็ไม่มี เดี๋ยวผมว่าผมรีบกลับดีกว่า เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับไปถามทางคนที่ตลาดดู แปลกๆอันนี้เนี่ย รีบไปดีกว่า ไปละไปละ เราจะต้องรีบออกจากที่นี่โดยด่วนเลย เจอทางแยกเรามาซ้ายเราก็ต้องกลับขวา ผ่านทุ่งนา โอ้ทุ่งนา สวยงามนะยามเช้า สวยงามมากเลยครับ ผมสงสัยมากตรงนี้มีคนหรือเปล่า เมื่อคืน ไม่เป็นไรไม่ต้องไปดูหรอก อุ้ยเอาละเฮ้ย ตลาดร้าง เอ้า แล้วเมื่อคืนยัง โอ้โห ไม่มีคนเลยทีนี้ โอ้โห ร้างทั้งตลาด หนีดีกว่าโอ้โหเมื่อคืนชุมชนร้างทั้งชุมชน หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด ติดตามเพจ Gardener TV ด้วยนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชม